ไฟอีโมจิ Abysmal Mode โหมดใหม่ที่เรียกได้ว่ายากที่สุด มีมากถึง หกสิบ wave และจะมีบอสตลอดทุก สิบ wave Oh no ฉันรู้สึกตื่นเต้นจังเลย หลังจากที่อัดเกมนี้มา ห้าสิบ กว่า part นะครับ ผมหวังว่าคุณนั้นคงจะยังไม่ลืมเกมนี้ แต่กูลืมไปแล้ว Toilet Tower Defense Fen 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 ดูสิ่งที่เขาเพิ่มเข้ามาใหม่นี่สิ Demented Titan Camera Man ระดับ Exclusive นี่จะเป็นหุ่นยนต์ไททันแวมไพร์สุดเท่ที่เอาใจเหล่าเด็ก สิบ ขวบ มีมูลค่าราคาแพงมากถึงเกือบ หกร้อย Robux โอ้ ราคาในการ summon สี่พัน สภาพเหมือนกับเราจะต้องไปขายบ้านขายรถนะครับ เพื่อที่จะ summon เขาออกมา ว้าวยากมากเลย guys โอ้พระเจ้านี่มันยากสุดๆไปเลย หวังว่าคงไม่มีอะไรยากเกินความสามารถของเรานะครับ ตอนนี้เราอยู่ wave ห้า และที่สำคัญโอเค กูว่าไม่ใช่ละ เฮ้ย มึงทำแบบนี้ไม่ได้สิ Mewing ที วี Man มึงต้องทำอะไรสักอย่างแล้วเพื่อน กูกำลังจะโดนสุบตาย เจ้าหมอนี่ แม่งมีเลือดเป็นหมื่นเลย อย่าบอกว่าฉันนั่นกำลังเดินเกมผิด ไม่มีทางเป็นไปได้คุณผู้ชม ผมไม่มีวันเดินเกมผิด เพราะว่าผมนั้นโคตรเก่งโคตรเท่และโคตรอันตราย เอาล่ะกด skip ไป เพิ่มการ mewing ระดับ epic ใช่ mewing เสร็จมันหล่อเท่เป็นไงล่ะทุกคนต่างอึ้งกับความหล่อเท่ของฉันเอ้ย กูเกลียดมึงแล้วกูจะฆ่ามึงในชีวิตจริง Stop เสียใจด้วย คราวนี้ฉันเอา unit ในราคาถูกแล้วก็ดีมากๆ มาต่อกรกับแกแล้ว แกไม่มีทางเอาชีวิตรอดได้อย่างแน่นอน เจ้าพวก Skibidi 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 มันจบแล้วเพื่อน เจ้าพวกปรสิตที่กินขี้เป็นอาหาร เพราะแกนั้นเป็นส้วมไงล่ะ แกเลยชอบกินขี้ ฮ่าฮ่า เอาล่ะคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมมองว่าเขาไม่สามารถที่จะสู้เราได้แล้ว เขานั้นเจอ Ultimate Combo Green Laser Camera Man ผสมกับเอ่อการ mewing ระดับสูง เอ้ยเอ้ยศัตรูตัวฉกาจกูมา mewing เสมันด่วนๆเลย mewing มิวเร็วเออ อย่างนั้นแหละ ไม่ไม่ต้องถอดแว่นตาออกเดี๋ยวนี้ แกคิดว่าแกใส่แว่นตาดำแล้วแกจะมองไม่เห็นความหล่อเท่ของ Mewing ที วี Man หรือไง ถอดออกเดี๋ยวนี้ wave ที่สิบ Boss Vacuum Toilet Get out of here noob Oh my god easy หยุดเดี๋ยวนี้ โอ้ my god ชิบหายละ Parasite โอ้พระเจ้าช่วย นี่มันล่อเอาทุกอย่างเลยนี่หว่า คุณผู้ชมครับ ทุกอย่างที่จะทำให้เราแพ้เขาเอาหมดเลยนะเขาเอาหมดเลยไม่มีการเกรงใจใดๆทั้งสิ้นเอาละมิววิ่ง ความหวังฝากไว้ที่แกแล้วใช่ทำตัวหล่อเท่เข้าไว้เพื่อน เงิน สี่พัน ระหว่างเอาตัวไททันออกมากับอัพเจ้าหมอนี่จนเต็มคุณผู้ชมคิดว่าผมควรที่จะเลือกอะไรก่อน อีกใจหนึ่งก็อยากจะอัพเจ้าหมอนี่ให้เต็มนะครับแต่อีกใจหนึ่งก็อยากจะเอาไททันออกมาเหมือนกัน Oh my god ตื่นเดี๋ยวนี้พวกมึง เรากำลังจะแพ้แน่นอนล่ะแบบนี้ไม่ได้อะ ผมไม่ได้เอาตัว repair โดนมาเอาล่ะการกด skip ต้องมาแล้วคุณผู้ชมโอ้ยทำไมตัวมันใหญ่จังวะ อืมไปเลยหุ่นยนต์ขวัญใจเด็กสิบขวบ ในโจมตีหน่อย โจมตี ฮะมึงจะบ้าเปล่ารัศมีมึงมีอยู่แค่นี้นะตัวใหญ่ซะเปล่าหมอนี่มันเน้น damage แบบหนักๆคุณผู้ชมตีทีหนึ่งเข้าไปสามหมื่นเนี่ยแต่แม่ง cooldown สามวิ นะครับก็คือตีเจ้าหมอนี่ทีหนึ่งคือหน้าแม่งยู่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เกินไปนี่เกินไป wave สิบเก้านะครับเขาเอาตัวเลือดสี่แสนออกมาแล้ว เฮ้ย แล้วผมจะสู้ได้ยังไงวะ เลือดมันสี่แสนนะเว้ยผมรู้สึกดีใจมากนะครับที่กูไม่ได้กด auto skip เอาไว้ Oh my god Oh my god มิววิ่ง เรารักนายมากเพื่อน นายทำให้เจ้าหมอนี่หยุดมอง นะอย่างน้อยๆก็ช่วยถ่วงเวลาไว้ได้ ผมค่อนข้างที่จะงงเนี่ยครับเกมนี้มันแปลกๆว่ะคือบอสครับผมเลือดน้อยกว่าตัวกีกี้ธรรมดาอีกบอสเลือดสามแสนแปดอย่างเงี้ยกีกี้ที่กูเจอตะกี้เลือดสี่แสนอย่างนั้นชีวิตมึงจบละมึงเตรียมตัวเจอมิววิ่งได้เลยเฮ้ยมิววิ่งมันก่อน เรียบร้อย bye bye เอาละผมอัพเจ้าหมอนี่ไปอีกหนึ่งขั้นนะครับใช้เงิน เจ็ดพันห้าร้อย เขา cooldown ลดลงนะอาจจะเป็นเพราะว่าเจ้าหมอนี่ด้วยดู damage คุณผู้ชมตีทีหนึ่งหกหมื่นในตีหน่อย พลังแห่งการตีหน้ายู่อืมตีหน้ายู่เฮ้ยตีปุ๊บติดไฟ หรือเปล่าคุณผู้ชม แต่เจ้าหมอนี่มันบอกว่ามันมีการแบบยิงทะลุด้วยนะมันอาจจะเป็นแบบฟันทะลุหรือเปล่าวะ ผมไม่รู้อ่ะแต่ติดไฟด้วยขวานเคลือบไฟ ไฟไหม้ตีหมู่หัวร้อนหัวร้อนจังหวะนี้หัวร้อนเป็นไงล่ะวาร์ปหนีไม่ได้ด้วยพวกมึงอะตายแล้วจบแล้วชีวิตพวกมึง นี่ไงล่ะอัปเกรดไปอีกตีทีหนึ่งแสนสอง <laughs> ตีโคตรแรงปัญหาที่ผมเจอนะครับคือระยะมันไม่เพิ่มขึ้นเลยเหรอ ก็คืออยากจะตีแบบอยู่ในวงแค่นี้แขนกูเอื้อมได้แค่นี้กูก็ตีแค่นี้แล้วกันนะจ๊ะไม่ยอมปาขวานด้วยขวานราคาแพงนั่นแหละพวกมึงมากันเยอะๆกูเลยอย่างชอบ จะได้ลิ้มรส รสชาติของขวานไฟนรกโลกัน ฟันมันเพื่อนฟันมันตีทีนึงแบบหายเลยเพราะว่า มันแสนนะคุณผู้ชม ตีครั้งละแสน ถือว่าเวอร์วังอลังการใช้ได้เลยนะครับ อย่างนี้กด auto skip ได้ไหม อย่าเลย อย่าเสี่ยงเลย เราอัพมิววิ่งเอาดีกว่า เพิ่มโอกาสการ stun หนักกว่าเดิม ไหนๆก็ไหนๆผมจะไปให้มันสุดเลยนะครับ อัพอีกหมื่นห้าโอ้โห คราวนี้แหละ มึงสามารถยิงปืนได้ เออ มาแล้วความหวังของผม ความหวังในการยิงทะลุ แต่ทำไมรัศมีมันก็ยัง โอเค รัศมีกว้างขึ้นกว่าเดิมคุณผู้ชม เขานั้นมีสองวงแล้ว ผมนึกว่าเขามีเพียงแค่วงเดียว เพราะถ้าเกิดมีแค่วงเดียว กูจะด่ามึงให้ ในยิง โอ้โห ลูกดอกอาบยาพิษ ยิงมัน โอ้โหเจ๋งว่ะเฮ้ยเจ๋งนี่สุดเท่ราคาอย่างแพงเลย ในบอส บอสมายังบอส mutant toilet โอ้โหเลือดมีเท่าไหร่วะหนึ่งล้าน เดินมาด้วยความตั้งหน้าแล้วก็มั่นใจว่าเขานั้นจะสามารถเอาชนะศึกในครั้งนี้ได้ แต่ดูดูสิ่งที่เขาจะต้องเผชิญคุณผู้ชม คิดว่าเขานั้นจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า โอเคทำไม่ได้แล้วคุณผู้ชมครับ โดนตีทีนึงเลือดหายไป สิบเปอร์เซ็นต์แม่งไม่น่าไหวโอ้โหมันเกรียนขนาดแบบแม้แต่ลูกดอกยิงปุ๊บแม่งติดไฟด้วยคุณผู้ชม ลูกดอกติดไฟ อัพอีกด้วยเงิน สองหมื่น โอเค ตันแล้วนะครับ damage ตันที่เท่าไหร่แสนห้า cooldown ศูนย์จุดเจ็ดห้า แต่คุณผู้ชมอย่าลืมว่าผมมีตัวดีเจในการ boost อยู่ damage มันไม่น่าจะเยอะขนาดนี้ แล้วก็ cooldown มันไม่น่าจะน้อยขนาดนี้ด้วยค่อนข้างที่จะโกงเลยนะ คุณคิดดูดิ ตัวหนึ่งตีไม่ถึงหนึ่งวิเว้ย แล้ว damage คือแสนห้า ขี้โกงไป <laughs> ขี้โกงไปไหน กูเป็น toilet ที่กูกดออกเกมอะเนี่ย โอ้โห ให้ลุมเลยอย่างเงี้ย ตอนนี้ผมกด skip รัวๆเลยนะครับ ยังไม่ถึงกับ auto skip แต่ขอดูคุณภาพประชากรที่มันออกมาก่อน โอเค skip ได้ ยังไม่มีอะไรน่ากลัวนะครับ เนี่ย เพราะว่ามันเรียงแถวกันเข้ามาแบบโดนยิงตายอะ่ะ และรู้อะไรไหม นักธนู คนที่สองกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว นักแม่นธนู เรียบร้อย พวกมึงจบละ เอาล่ะคุณผู้ชมครับ เผื่อว่าน้องๆ toilet ครับผมอยากจะเห็นความหล่อเท่แบบระยะประชิดนะครับ ผมก็เลย เอาพี่แกนะครับมาวางไว้ตรงนี้ เพื่อเป็นหุ่นจำลองครับผม สามารถที่จะ โอ้ยแม่งหลับเลย สามารถที่จะเข้าไปขอลายเซ็นแบบใกล้ๆได้ wave สี่สิบ โอ้โห บอสยังหล่อเท่เลย Destructor Astro Toilet ชื่อนี่เท่จังเลย ผมอยากจะรู้ว่าความสามารถของมันนั้นจะเท่ตามชื่อหรือเปล่าในโดนฟันที่อืมเข้าไป สามเปอร์เซ็นต์โดนฟันที่อืมเข้าไปอีก สามเปอร์เซ็นต์นี่บอกเลยนะ อันนี้แค่แบบลูกน้องกูเฉยๆนะเว้ย ลูกพี่กูอยู่ด้านหลังนุ่นสองตัว เตรียมตัวตายอย่างโดนยิงโดนยิงล่างพุนคราวนี้ล่างพุน พอมาถึง wave ที่ สี่สิบหก ผมเริ่มสัมผัสได้แล้วนะครับ ถึงความยากที่เพิ่มขึ้นมาถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ไม่ไหว ผมต้องเอาจริงแล้วคุณผู้ชม ปรับใส่โหมดเอาจริงแล้วนี่อะไรเนี่ยมันมี bubble ด้วยเฮ้ย bubble นี่คืออะไร ป้องกัน damage เหรอ damage ลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โห แม่งนอนเลยกู เฮ้ยลูกพี่ ได้เวลาจัดการแล้วว่ะ คนที่อยู่ข้างหลังทำอะไรอยู่ อย่ามัวแต่ยืนให้กำลังใจได้ไหม ไม่ได้มานั่งเล่นกีฬาสี โอ้พระเจ้าคุณผู้ชมผมได้กินอะไร กินเหมือนเนื้อย่าง <laughs> แม่งโดนย่าง โดนย่างสด อืมหอมอร่อย ไหนมึงเอาบอสมึงออกมาได้แล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ตัวอะไรเนี่ย ตัวน้อยๆนี่ตัวอะไรทำไมผมไม่เคยเห็นวะ หรือว่าผมอาจจะเคยเห็นนะครับ แต่ว่าผมไม่ใส่ใจ อะไรนะบอสมึงเลือดสามล้านโอ้มึงโดนลากหัวดิอย่างเงี้ย ไม่จำเป็นต้องอ่านชื่อนะครับ เพราะว่าเขานั้นตายไวมากและไม่มีอะไรให้ผมนั้นต้องจดจำมันจบแล้วเพื่อนกูเอาพี่ไททันกูมาวางไว้ตรงนี้พวกมึงโดน spawn kill แล้วนะ มันจบแล้วฮะ wave ที่ห้าสิบเก้าบอสก็ออกมาเหรอ เลือดยี่สิบเก้าล้านนะครับ Giant Astro Spider Toilet เฮ้ย เฮ้ย ดูสีหน้าเขาดิ มันไงล่ะ โดนฟัน โดนฟัน แต่เลือดมันเยอะมากเลยนะ ชิบหายแล้วเจ้าหมอนี่เลือดก็เยอะพอๆกันเลยว่ะ ไหนดูดิ จะไหวป่ะ ไม่น่าไหวอ่ะคุณผู้ชม เลือดหายไปแล้วเนี่ยประมาณสิบล้าน สู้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 เราจะเป็นกำลังใจให้ อยากตายตรงไหนเลือกเอาได้เลยที่นอนตรงแถวๆนี้นะ อะไรนะอยากตายตรงแถวนี้อย่างนั้นเหรอ ตามสบายเลยอือโอ้โอ้โห เอาตัวรองหัวหน้าออกมาเพียบเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ย วิ่งเร็วชิบหาย อะไรเนี่ย astro duchess เหรอ มันเป็นไอ้ toilet ผู้หญิงที่มันเป็นบอสตัวใหม่อะคุณผู้ชม เนี่ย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 เลือดมีประมาณห้าสิบล้านนะครับ คิดว่าเธอนั้น จะสามารถกอบกู้ศักดิ์ศรีของ toilet ได้หรือเปล่า ผม spoil ให้เลยนะครับไม่ได้ เสียใจด้วยนะเธอ เธอน่ะคงโหดได้แค่ในซีรีส์เท่านั้นแหละ ในเกมเธอมันกระจอกนะเธอมันกระจอก easy เอ่อที่ผมบอกว่าง่ายตะกี้นั้นผมล้อเล่นนะครับ เอาจริงๆมันยากพอสมควรเลย ถ้าเกิดคุณไม่ได้มีตัว unit ที่มัน damage แรงๆเงี้ยถ้าทางก็จะเอาตัวรอดยากอยู่เหมือนกัน บวกกับ wave แรกๆเนี่ย คุณต้องวางแผนออกมาให้มันดีด้วยนะ คุณจะเอาตัวมั่วๆวางสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ เวลาเล่นก็ระวังระวังหน่อยนะครับ โดยรวมถามว่ายากไหม พอสมควรแต่ไม่ได้ยากเกินความสามารถแน่นอน